สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับวันพฤหัสที่ 7 พฤษภาคม 2563 นะครับเรียกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องเป็นอะไรที่บอกว่าแมปปรับตัวปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงนะเรียกว่าสวนทางกับทิศทางของตลาดล่วงหน้าในขณะที่ล่วงหน้าทั้งดาวโจนส์ล่วงหน้าเองนะฮะแม้แต่ฝั่งยุโรปเองก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นวันนี้ถือเป็นการที่เขย่านะในหุ้นหลายๆตัวเรียกว่า เทคนิคนี่เสียหายกันไปหมดเลยนะเรียกว่าหลุดกันแบบว่าแม่ลงมาทดสอบกันแบบว่าลงมาลึกถึงนะครับเรียกว่า 1,252 จุดนะครับเรียกว่าณจุดต่ำสุดของวันอยู่ตรงจุดนี้นะฮะแต่ก็สามารถมีแรงซื้อกลับแล้วก็เด้งขึ้นมาได้ตรงจุดนี้นะฮะเรียกว่าเรื่องของ ความกังวลที่นักลงทุนก็คงต้องมานั่งติดตามกันในแง่ของสหรัฐเองหรือว่าทรัมป์เองก็บอกว่า จะใช้เวลาในการตัดสินใจนะ 1-2 สัปดาห์นะครับเพื่อประเมินว่าจีนเนี่ยนะครับว่า จะสามารถ นำสินค้านะครับเข้าได้ถึงในระดับที่ตกลงกันไว้ในเฟสแรกหรือไม่นะครับตรงจุดนั้นก็ต้องมานั่งดูด้วยว่าเอ๊ะว่าทรัมป์จะเดินหมากเดินเกมอย่างไรนะทั้งที่ กล่าวหาว่าจีนเนี่ยครับว่าเป็นต้นตอของการ แพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 นะหรือว่าก็ต้องดูด้วยว่านะ trade war รอบ2นะจะ ก่อตัวขึ้นนะเร็วและจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกหรือไม่เรื่องนี้ก็ต้องมานั่งติดตามกันต่อไปนะครับในขณะที่หลายๆประเทศก็เริ่มมีการคลายล็อกดาวน์เกิดขึ้นนะสำหรับบ้านเราวันที่ 17 พฤษภาคมก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่าในส่วนของศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยจะสามารถนะเปิดดำเนินการขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะซึ่งต้องมานั่งดูรายละเอียดมานั่งดูดีเทลนะว่าจะมีมาตรการมีกำหนดนะเกี่ยวกับ การเข้าออกการอยู่ในศูนย์การค้าระยะเวลาเนี่ยเป็นยังไงผมว่าต้องมานั่งดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ ราคาหุ้นนะอย่างของ CRC วันนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบว่าบวกกันแบบว่ารับล่วงหน้านะครับในขณะที่บริษัทจดทะเบียนเริ่มมีการประกาศผลประกอบการไตรมาส 1หรือว่าไตรมาสแรกออกมาแล้วนะว่าคงจะหนาตา มากขึ้นในจุดนี้นะเรียกว่าคงจะ รู้อยู่แล้วว่าตัวเลขเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยอาจจะไม่สดใสเท่าไหร่นักนะเรียกว่าของเรื่องของผลกระทบจากโควิด -19 นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์นะฮะเรียกว่า อาจารย์เป็นประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจะมาให้มุมมองมาดูดิว่าว่าจะเซ็ตป้ายหน้าน่าจะแตะแล้วน่าจะอยู่ตรงจุดไหนน่าจะถึง 1,200 ไหมจะหลุดไหม เดี๋ยวในขณะที่ตัว ต้านใหญ่นี่ยังเป็น 1,300 จุดนะเราจะมาถามกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ที่ว่ามองตลาดหุ้นอย่างไรนะรวมถึงหุ้นที่น่าจับตามองนะครับในวันพรุ่งนี้ครับผมสักครู่ครับผม
ท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
แหมวันนี้มาไวนะเนี่ยนะ
<laughs>
เป็นไงตลาดหุ้นบ้านเราเป็นไงเฮฮาสนุกสนานนะ
โอ้โห โอ้ลงมาแบบตามคาดเลยอาจารย์
แล้วเรื่องการในลงอยู่ที่เดียวด้วยนะเนี่ย
<laughs>
ชาวบ้านร้านช่องเขาก็ ไม่ได้ลง ไอ้คันจะมาถามผมก็ไม่รู้จะหลอกไปเรื่องไหนเหมือนกัน
<laughs>
ไอ้จะไปบอกว่าจีนกับ อเมริกาเขาทะเลาะกันประธานาธิบดีทรัมป์ขู่ว่าจะทำสงครามการค้าเอา หันไปดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์บวกอยู่เกือบ300 จุด
อืม
เหนือตลาดหุ้นจีนก็บวก ไอ้คันจะไปหลอกว่า อะไรดี ว่า ยอดผู้ติดเชื้อเยอะมันก็ไม่ใช่อีกเมื่อวานเหลือคนเดียววันนี้3 หรือจะบอกว่ามันเพิ่มขึ้นมาเยอะเพิ่ม
อ่า
เอาเงี้ยก็แล้วกันเจอเรื่องจะหลอกกันนี่แหละ ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้นมาตั้ง3
<laughs>
คนนะเทียบกับวันก่อนอีกคนเดียวอ่ะใช่ไหม
ครับผม
เป็นการเพิ่มขึ้นมา3 เท่าตัวหุ้นไทยก็เลยตก พอฟังได้ไหม
พอได้อาจารย์
พอกอมแก้มได้ละ งั้นเอาเหตุผลนี้ก็แล้วกัน
<laughs>
ตลาดหุ้นไทยก็ตกอยู่ที่เดียวในโลกครับท่านบก.ประสิทธิ์ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ย
ครับผม
ก็คือว่าถ้าเราหันไปดู ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ในล่าสุดนี่บวกอยู่เนี่ย เกือบ300 จุดนะเวลาเนี้ย
อืมครับผม
286 จุด ตลาดหุ้นเมืองจีนวันนี้บวกเนี่ย แล้วก็ตลาดหุ้นเอเชียบวกกันเป็นส่วนใหญ่ที่เปิด ส่วนรายที่ ลบก็มีฮ่องกงกับลงหนักนะ 0.6%
อืม
แต่ว่าลงหนักที่สุดในแถบชาติเอเชียเอาว่าในโลกก็แล้วกันคือตลาดหุ้นไทย ลงมาระหว่างวันนี้ลงไปลึกสุดเนี่ย 1,252 จุดนะ ก็ตอนที่ว่าลงไปเยอะสุดนี่ ปรับประมาณ 25 จุดนะ
ครับผม
ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 1.95 เกือบ 2% น่ะนะ
อืมครับผม
มาปิดทำการเมื่อสักครู่นี้ 1,257.98 ลบอยู่ 20 จุด 1.6% ก็เอาไปแชมป์นะ นานๆที่จะได้เป็นแชมป์ในประเทศไทยก็น่าจะภาคภูมิใจกันได้
<laughs> เอ๊ะอย่างนี้อาจารย์เขามองว่าเป็นไอ้ปรากฏการณ์
ครับ
Sell in May ที่แบบมีความต่อเนื่องไหมอาจารย์อย่างเงี้ย
แสดงว่า sell ของเราที่เดียวเหรอที่ in May
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว เนี่ยผมหันว่าจะรายงานให้ท่านบก.ทราบอยู่ยุโรปเอาเยอรมันเนี่ย เปิดทำงานมาวันนี้บวก 1%
ครับผม
UK อังกฤษบวก 0.5% ฝรั่งเศส 0.7% อิตาลีบวก
อืม
0.38% จริงๆแล้วผมน่าจะใช้ เหตุผลนั้นดีกว่าที่ท่านบก.ว่ามาเอาเป็นว่าเมื่อกี้ที่ถามไปทักไปเนี่ยท่านผู้ชมไม่ได้ฟังกัน ผมก็ขออนุญาตอย่างนี้กันเลยก็แล้วกันว่าการที่หุ้นไทยตกมาวันนี้เนื่องจากว่าตกใจ
อืม
ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเยอะจากเมื่อวานคนเดียววันนี้ขึ้นมาเป็น3คน แล้วก็ไหนยังจะมาเจอ sell in May อีก
<laughs>
เอาต่อไปเรื่องจริงไหมเรื่องจริง
เรื่องจริงครับอาจารย์
นี่ ความจริงเนี่ยผมเขียนปิด ฝาผนัง ไว้นานแล้วนี่ เป็นเดือนแล้วแล้วก็ล่าสุดมาสักอาทิตย์ก่อนเนี่ย ผมก็เล่าให้ฟังว่าตลาดหุ้นไทยมันก็มีเป้าแรกอยู่ 1,300 อ่ะที่สำคัญ
อืมก็ถึงเป้านะอาจารย์นะ
ถึงเป้าเสร็จแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวก็คงจะมีตกปรับฐานตามมา
ครับผม
ไอ้ปรับฐานตามมานี่ท่านจำได้ไหมตัวเลขที่ผมเล่าให้ฟังเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก
อืม เนี่ยผมอาจารย์บอกเมื่อล่าสุดเนี่ย1,260จุดนะ65 60จุดเอาราวเนี้ย
ผมก็เล่าให้ฟังว่า มันก็น่าจะลงมานี่ก็คงจะไม่เขลกว่า 1,250 เพราะว่าอะไรเพราะ
อืม
1,250 เป็นฐานเก่ามัน
ครับผม
ก็อาจจะสัก 1,260 ก็ได้ 1,265 ก็ได้นะ
อืมครับผม
ทีนี้ก็ปรากฏว่ามาถึงนี่เขาก็ฉลองศรัทธาซะเต็มที่เลยวันนี้ คือแทนที่จะเอาแค่
<laughs>
1,260 แบบผมบ้างคือณัฐวุฒิถูกหมดซะ โอ้โหถูกทุกข้อเลยมันน่าเกลียดนะใช่ไหม
รถร่วมรถร่วมอาจารย์บอกเป็นรถร่วมไง
มัน คนขับเนี่ยมันขับรถร่วมแถมป้าย
<laughs>
มันไม่ใช่ขับ BTS สถานีนี้อะไรนะอโศกสถานีหน้าเพลินจิต ใช่ไหม
ครับผม
แต่ของเรานี่ไอ้ที่มันโชเฟอร์ที่ขับเนี่ยมันรถร่วม บอกว่าลง ป้ายหน้ามอรามมันโน่นอ่ะแถมไปคลองตันขนงอ่ะ
<laughs> โอ้
ประมาณอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นไปตามโผตามคาดนะท่านบก.ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ
ครับผม
เนี่ยรายการของเรายิ่งมีแต่ขาใหญ่มีแต่เจ้าของหุ้นพอร์ตพันล้านร้อยล้านมานั่งฟัง แล้วเขาก็คงจะเชื่อเราอะดูแล้ว
โอ้โหนี่เหมือนมีใบสั่งเลยนะแล้วพรุ่งนี้ใบสั่งเซ็ตป้ายหน้ามันจะเป็นยังไงอาจารย์มันจะหลุดไหมไอ้1,250เนี่ย
จริงไม่ควรจะหลุดนะไม่ควรจะหลุดหรอก
อืมครับผม
ก็ เอาแต่ผมก็ชอบอยู่อย่างเดียวไม่ยืดเยื้อดี
อืม
ไม่ต้องอื่นๆไม่ต้องอึมๆพอถึงเป้า
ครับผม
1,300 ปุ๊บทุบปั๊บถึงป้ายปุ๊บจบ
อืม
เดี๋ยวขึ้นใหม่ <laughs> แบบนี้ดี
<laughs>
เรียกได้ว่าทันใจวัยรุ่นนะ
อืมครับผม
ไม่ต้องไปอื่นๆอึมๆไม่ต้องงั้นปล่อยไปเลยอยากจะลงมา
ครับผม อา
ถ้ายืนตรงนี้ได้ก็โอเคนะ
อาจารย์มองกรอบวันพรุ่งนี้เป็นยังไงครับอาจารย์พรุ่งนี้วันศุกร์ด้วยพรุ่งนี้
มองกรอบ ก็พรุ่งนี้วันศุกร์เหรอ
ครับผมใช่ครับ
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บวันศุกร์แล้วนะ
ครับผมใช่ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอาทิตย์นี้นะ ปรากฏว่าของเรามีวันทำการอยู่แค่3 วัน <laughs> กรอบก็ พรุ่งนี้ก็ถ้าสำหรับคนที่ดูไม่ทันก็ฉายซ้ำหน่อยนึงก็ได้พวกนี้ว่า ก็ฐานก็อยู่ 1,250 นั่นแหละบวกลบ
อืมครับผม
ใช่ไหม1,1250 บวกลบนะแล้วก็ จังหวะว่ามีเด้งมีถึงขึ้นอะไรเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไม่ไกล นะไม่ไกลหรอก ได้เต็มที่ก็ให้ไปเลขประมาณสัก 1,270 แค่นั้นอ่ะคือพูดง่ายแกว่งอยู่พรุ่งนี้ก็ประมาณสัก10 จุดอ่ะ
อืมครับผม
คือขึ้นก็10 จุดลงก็10 จุดไม่เกินนี้
อืมบวกลบ10 จุดนะพูดง่าย
นะ โด ยประมาณเสร็จแล้วว่าอาทิตย์หน้าค่อยไปว่ากันใหม่
ๆครับผม
มาอุตส่าห์ มาเดือนเมษแล้วไม่ตกเลยก็ เดี๋ยวเสียของเขาอ่ะใช่ไหมเขาอุตส่าห์มีประวัติศาสตร์
อืม
ว่า 8 ใน
อืม
10 ปีต้องตก มันต้องรักษาขนบธรรมเนียมมาดีงามเอาไว้ ตลาด
<laughs>
<laughs> นะ
เอออาจารย์ครับวันนี้ผมเห็นหุ้นหลายๆตัวเล่นแบบว่าเล่นสวนนะอย่างตัวของ Intouch วันนี้ก็สวน
ครับ มีใครอ่ะ
นะ KCE นี่โอ้โหแบบวันเมื่อวันก่อนนู้นลงวันนี้แบบเด้งดึงเลย
อ๋อ อันนี้คนที่เล่นเก็งกำไรเขาชอบกันนะหุ้นอย่างเงี้ย
เออมันมีแก๊ปดีเนาะมันสวิงดี
มีแกว่งขึ้นสวนลงอะไรเงี้ยนะ
เออครับผม
คนเล่นเก็งกำไรชอบบอกลงมาจะได้ซื้อเหวี่ยงขึ้นแรงขายเป็นลักษณะนี้ KCE ก็
ครับผม
อาจจะกลายเป็นขวัญใจ นักเก็งหน้าใหม่มาแทนน้องแบมหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้น้องแบบวันนี้โดนทุบจนแบบวันน่วมไปนะอาจารย์นะ
น้องแบมเนี่ยเล่นกันซะแบบโอ้โหนะ
<laughs> เขาเรียกว่า
พรรคพวกเพื่อนฝูงผมนี่แหละไม่มีข่าวหุ้นธุรกิจเอาไปลง รู้สึกลงวันก่อนว่ายังไงว่า โอ้ส่งผลกระทบเยอะเพราะว่ากรมอะไรนะ ที่ว่ากรมบังคับคดีไม่มีการเปิดประมูล ก็เลยมีผลกระทบเรื่องกับนี้กับไร
อืม
คือไอ้ที่เขาว่าเนี่ยไม่ผิดนะถูกนะ
ครับผม
แต่ถ้าจะพูดให้ครบก็คือว่า มันก็ไม่มีใครได้ทำมาหากินแล้วช่วงที่ผ่านมา
<laughs> มันหยุดหมดเลยนะพูดง่ายๆนะ
คืออย่างว่าแต่แบมเลย ไอ้แม่ค้าขายข้าวแกงยังหยุดอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่อาจารย์
ไอ้ขายข้าวต้มอยู่ปากซอยบ้านผมเนี่ยหยุดอ่ะ มันไม่ใช่ว่าหยุดแต่ว่ากรมบังคับคดีกับไอ้แบมทำมาหากินไม่ได้ซะที่ไหนเอาจริงไหม
เออครับผม
มันหยุดกันหมด
อืมครับผม
อันนี้ก็ เข้าใจว่าทาง พวกผมทางข่าวหุ้นกับทาง แบมคงจะต้องมีอะไรคุยกันหน่อยนะ ว่าที่ผ่านมานี่เป็นไงมีน้ำใจมีไมตรีกันบ้างไหมนะ
<laughs> อืมครับผม
นักพิมพ์เขาอยู่มานานนะอยู่มาข่าวหุ้นธุรกิจผมเคยเป็นบก.นะ
อ๋อครับผม
สมัยตั้งใหม่ๆนู่นน่ะ20 กว่าปีมาแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เขาอยู่มา25 ปีแต่แบมอยู่มากี่ปีแล้วแต่วันเกิดเคย ไปหาเขาบ้างไหมแต่กระชงกระเช้าดอกไม้ไปถึงบ้างหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ไหม
ครับผม
ว่างๆเจ็ดจบโควิดนัดบกกินข้าวบ้างได้ทำความรู้จักกันมีไมตรีกัน
อืม ครับผม
อันนั้นถือว่าเขาถามข่าวมานะ ที่เขาลงข่าวไปเขาถามข่าวมาว่าสบายดีไหม
<laughs> ครับผม
เรายังไม่รู้จักกันยังไม่ได้คุยกันเลยมากินข้าวกินน้ำหน่อย
อืม
แต่เขาอยู่มา25 ปีครบวันเกิดเขาเดือนกันยาก็ไปส่งกระชงกระเช้ากันหน่อยแวะมาเยี่ยมหน่อย พี่ชาญท่านเป็นคนน่ารักจะตายท่านผอ.
อืม
ชันชัยสงวนวงศ์อ่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นพี่เป็นเชื้อผมเนี่ยผมการันตีได้ ก็ขออนุญาตแนะนำทางผู้บริหารของแบมว่าไปคารวะบ้าง
<laughs> อืมครับผม
ไปทำความรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ของผมบ้าง นะ คราวหน้าจะได้ถามเบาๆไม่ได้ถามแรงอย่างนี้
<laughs>
<laughs>
เอออาจารย์ครับวันนี้เห็นเขาลุ้นกันว่าวันที่17พฤษภาเนี่ยศูนย์การค้าเนี่ยน่าจะ
นะ
ได้เปิดแล้ว อาจารย์ช่วยวิเคราะห์เส้นทางหรือว่าเกมหุ้นของ CRC หนะครับว่าเป็นยังไงพรุ่งนี้จะ บริหารจัดการยังไงดีครับ
ความจริง คนก็กะเก็งกันไม่นานนะมันหุ้นมันก็เลยกระเตื้องขึ้นมาตามสมควรนะไม่ใช่ว่ามันนอนนะ
ครับผม
หุ้นมันเคยตกไปนวดแต่20อ่ะ ตกไป20นี่ตกไม่น้อยเนี่ยแล้วก็กระเตื้องขึ้นมานี่มา38มาเฉียดเฉียดราคาจองเลยทีเดียว
อืม
ตอนนี้ก็พักฐานลงมาหน่อย ฐานที่ว่าจะมีมาแนวรุกแนวรับอะไรที่ว่าเนี่ย35 บาทพอดีพอดีเลย
ครับผม
ดูทรงแล้วก็เที่ยวหน้าก็น่าจะเกิน38น่าจะกลับไปเยือนราคาจองอ่ะ42 บาทได้นะ
อืมครับผม
ท่านใดที่มีสมัยราคาจองไว้ก็ โปรดอดใจรอสักครู่นะเดี๋ยวจะขึ้นไปเยี่ยม
อืม
ชาดีชาร้ายจะมีกำไรให้ อย่าเพิ่งมาตัดรอนไมตรีด้วยการขายออก
ครับผม
แต่เขาเป็นเนี่ยอย่าง CR ทรง CRC ต้องเป็นท่าน วันเกิดนักเรียนข่าวหุ้นเนี่ยเขาก็มีกระเช้ามาหาเนี่ย
อืมครับผม
แบบนี้ข่าวลงดีไปหมดเลยยังไม่มีอะไรเสีย
อืม ครับผม
วันเกิดของHOONINSIDEนี่อย่าลืมเด็ดขาด วันเกิดของHOONINSIDEเนี่ยอยู่มาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วน้องแบมไม่รู้จักนี่ไม่ได้นะนี่เสียหายนะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมทักแรงๆไปหน่อยนึงนะเนี่ยใช่ไหม ไม่รู้จักมาคารวะผู้หลักผู้ใหญ่บก.วัสิทธิ์ผมเนี่ยเดี๋ยวทัก <laughs> แต่อย่าง CRC เขาเป็นเห็นไหมล่ะ
อืมครับผม
ไอ้ที่จะร้ายก็กลายเป็นดีไปนะการที่ว่ารู้จักสัมมาคารวะผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมเนี่ยนะ
อืม ครับผม
อันนี้ผมไม่ได้พูดในเชิงว่าไม่ดีนะท่านบก.ที่พูดมามันธรรมดานะพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อ่าใช่ครับอาจารย์ครับผม
สื่อสารมวลชนกับองค์กรธุรกิจ คือถ้าคุณไม่มีข่าวมีข่าว คุณไม่รู้จักมักจีท่านบรรณาธิการผู้อำนวยการไม่รู้จักนักข่าวเลย แล้วก็ คุณจะเอาข่าวอะไรยังไงมาลงอ่ะใช่ไหม
อืมครับผม
มันก็ต้องมี รู้จักมักจีต่อสายขอเบอร์ลงเบอร์ไลน์แรกอะไรกันไว้หน่อย เวลานักข่าวเขาเกิดสงสัยขึ้นมาก็จะได้ตอบทันที
อืมครับผมอ่ะเดี๋ยวมีคำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับผมนะฮะ
ใช่ไหม ครับครับ
อาจารย์วันก่อนเราคุยเรื่องของซุปเปอร์ วันนี้ซุปเปอร์ถือว่าเล่นแบบโอ้ขาไก่เล่นเล่นดีอ่ะเหนียว เอออาจารย์มองดูแล้วเนี่ยยัง ช่วยฉายหนังซ้ำหน่อยครับอาจารย์ครับ
ก็ช่วยฉายหนังซ้ำผมก็บอกว่าอย่างนี้ว่าซุปเปอร์ของเขาเนี่ยเขาเป็นของดี ใช่ไหม
ครับผม
ที่เขาไปลงทุนในเวียดนามเขาลงจริงลงจังนะ แล้วก็ ขนาดไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเมกะวัตต์แล้วไปออกกองทุนอะไรก็ประสบความสำเร็จสวยงาม
อืม
ไปดูงบการเงินก็ดีสภาพคล่องก็ดีอนาคตก็มี แต่ที่ผ่านมาไปผิดพลาดอย่างที่ผมบอกเนี่ย ก็คือว่า คนไม่เข้าใจผิดว่าเป็นหุ้นปั่นใช่ไหม
อืมครับผม
มันก็ต้องเทรดให้มันเป็นลักษณะว่าเป็นอย่าเป็นหุ้นปั่น มันต้องอยู่บนพื้นฐานที่ดีอ่ะ อย่างที่ผมบอกนี่ว่าอ้าว สมมติว่าไปไม่ถูกทางเนี่ย สำนักพิมพ์ข่าวหุ้นไปหาวิชาญเนี่ย ท่านผู้อำนวยการเนี่ยผมก็จะบอกทางให้ ว่าไปถนนรัชดา
<laughs> ครับผม
อาคารอะไรตรงแถวนั้นน่ะแถวตึกโอลิมเปียเลี้ยวซ้ายเข้าไปนิดหน่อย ถามหาสำนักพิมพ์ข่าวหุ้นขึ้นไปชั้นสองก็ไปเจอพี่ชาญแล้ว ก็ไปให้ข่าวให้ข่าว
อืม
ว่ามีดีมีอะไรยังไงไปหาท่านบก.ประสิทธิ์ไม่ถูกมาหาผมเนี่ยผมเป็นสารถีพาขับรถไปหา เล่าให้ท่านบก.ประสิทธิ์ฟังบอกดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ นะฮะก่อนจะกลับบ้านถ้าจะบอกว่า ที่จริงมีงบโฆษณาตั้งเยอะตั้งแยะตั้งไม่รู้กี่ร้อยล้านปีนี้แต่จะแบ่งให้บก.ประสิทธิ์บ้าง ก็ยินดีเราก็ไม่ขัดข้องใช่ไหม
อืม ครับผม
คือไอ้นี่เราไม่ใช่ว่ารับจ้างลงข่าวนะเราเป็นแล้วแต่ว่ามันมีข่าวมีข่าวมีอะไรมุมมอง ที่ว่าคนไม่รู้จักเราก็ช่วยประชาสัมพันธ์แต่ไปทางนี้เนี่ยถูกทาง
อืม
แต่ถ้าไปหาคนมาทำหาคนมาปั่นไม่ใช่เรื่องเนี่ย ตัวหุ้นเองก็ขึ้นผ่านแนวต้าน 0.5 แล้วก็ 0.56 ขึ้นมา ก็จะไปเป้าหมายถัดไปประมาณ 0.75 0.85 กรอบบนมีโอกาสขึ้นไปเต็มบาทได้เพราะฉะนั้นก็
อืม
น่าจะเล่นในลักษณะอย่างนี้ไปนะโดยที่ว่าอิงทางด้านปัจจัยพื้นฐานที่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกนะครับ
ครับผมได้ครับผมนะรายการ
โชคดีมีกำไรนะครับผมครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะได้ว่าประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษา การลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะเรียกว่ามานะเรียกว่ามาให้ทิศทางนะหรือว่ามารูปแบบของการเล่นนะในส่วนของซุปเปอร์นะครับนะหรือว่าหุ้นขาไก่นะฮะรวมถึงตัวของหุ้นของ CRC ด้วยนะซึ่งต้องมานั่งลุ้นกันดีว่าว่ารายละเอียดนะว่าถ้าเกิดว่าศูนย์การค้าเปิด ดำเนินการอีกครั้งหนึ่งแล้วนะจะมี มาตรการนะมีการคัดกรองมี อะไรอย่างไรนะก็ต้องมานั่งติดตามกันครับผมนะนั่นคือในส่วนของ มุมมองนะของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะยังไงก็ฝากกด ไลค์กดชมกดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะเรียกว่าทั้งเพจของ Facebook ของ HOONINSIDE เองนะรวมถึงช่อง YouTube ของ HOONINSIDE นะครับซึ่งวันนี้เองตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าดัชนีนะครับอยู่ที่ 1,257.98 จุดนะครับลดลง 20.65 จุดนะครับคิดเป็น 1.62% มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 56,253.32 ล้านบาทนะครับสำหรับ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกัน มากที่สุดวันนี้นะครับได้อันดับหนึ่งได้แก่แบมนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 3,395.04 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 22 บาท 10 สตางค์ลดลง 1 บาท 20 นะครับคิดเป็น 5.15% อันดับ 2 นะครับ CPO มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 3,176.53 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 70 บาทเพิ่มขึ้น 25 สตางค์คิดเป็น 0.36% อันดับที่ 3 นะครับปตท.นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,244.09 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 34 บาท 25 สตางค์นะครับลดลง 75 สตางค์ คิดเป็น 2.14% อันดับที่ 4 นะครับได้แก่ปตท.สผ.มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้นนะครับ 1,986.02 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 82.50 บาทนะครับลดลง1บาท50สตางค์นะคิดเป็น 1.79% นะครับอันดับที่5 Intouch นะครับเรียกว่าวันนี้เป็น หุ้นที่แบบว่าฉายแววแบบว่าโดดเด่นนะถือว่าเป็นหุ้นหลุมหลบภัยนะครับเรียกว่าวันนี้มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 1,930.02 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 55 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท75 สตางค์หรือคิดเป็น 3.27% นะครับนั่นคือ ภาพรวมนะของตลาดหุ้นไทยในวันนี้เรียกว่า สัปดาห์นี้นะถือว่าเปิดทำการเพียงแค่นะมีวันอังคารนะแล้ววันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์พรุ่งนี้วันนึงถือว่า นะเรียกว่า จังหวะนี้จังหวะที่ตลาดลงมาพักฐานนะเรียกว่าลงมาหากรอบในการเล่นกันใหม่ตรงจุดนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนคงจะ ได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ต้องมานั่งทำการบ้านนะฮะตรงจุดนี้นะว่าหุ้นบ้านเราก็ยังคงวนเวียนเล่นอยู่ใน หุ้นพวกหุ้นหลักๆนะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นพวกเซ็ต100เซ็ต50หรือว่าเซ็ต HD ที่มีการจ่ายปันผล นะเรียกว่าจังหวะนี้นะที่ทุกคนแบบว่าโอ้โหแรงขายมากมายก็เป็นจังหวะที่ว่าก็เลือกเก็บเลือกช้อนหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะครับผมนะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม